มื้อนี้สิกินปิ้งซี้นเด้อพี่น้อง กับส้มตำแซ่บๆ นี่พี่น้อง กำลังปิ้งซี้น ซี้นงัว ซี้นงัวเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ได้ใส่ปลาร้าต้มนะ ใส่ปลาร้าปลาซิว ปลาซิว อะไรจ๊ะ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซีย สวัสดีครับ มื้อนี้อันข่อยได้ตำส้มตำบ้านๆ เด้อพี่น้อง ใส่อันปลาแดกตอนพี่น้อง สั่งอันปลาแดกปลาร้าปลาซิวน้อยมา อยากกินตำแบบว่าบ้านๆ เฮา ก็เลยใส่เป็นโตพี่น้อง ไม่ได้ใส่ปลาร้าต้มนะ ใส่ปลาร้าปลาซิว ได้ปลาหมึกย่าง เนื้อย่างนะครับ ปิ้งซี้นนะพี่น้อง แล้วก็มีหน่อไม้นำเด้อ หน่อไม้สดๆ ที่ไปเอาที่บ้านยายน่ะนะพี่น้อง ต้มหน่อไม้ กินกับส้มตำบ้านๆ หมู่เจ้าอยากกินนำข่อยบ่ มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน นี่พี่น้อง ปลาร้าปลาซิว กินน้องหน่อย กระติบขอหน่อย ม่วนมากินนำดอกพี่น้อง เพิ่นหิวข้าวแฮง เพิ่นขออัน ข่อยตำถั่วให้กิน นี่ก็สิได้กินกับบ่ายโมงกว่าแล้ว ข้าวเช้าข่อยได้เนี่ย ปลาหมึกกระต่อย ปิ้งซี้นใส่ข้าวคั่ว แซ่บ ส้มตำบ้านๆ แซ่บ ส้มตำแซ่บแซ่บ หน่อไม้ก็หวาน <coughs> ตอนปลาร้าปลาซิว
แซ่บบ่
แซ่บมาก ปลาร้าตัวแล้วนะหมูอะ
บ่มัก บ่มักปลาร้าจั่งซั้น
กับปลากะหรี่อะ
มักปลาร้าปลากะดีแต่ขี้เหนียว ไม่เรื่องมากนะ
ปลาร้าปลาซิวตัวแซ่บ ปลาร้าปลากะหรี่ก็แซ่บ ปิ้งซี้นก็แซ่บ มีแต่แนวแซ่บๆ ปลาร้าเป็นตัวนะ ซิวน้อย กินอยู่อันร้าน ไปกินฮอดปากซอยพุ้นเด้อ กินปลาร้า อะไรจ๊ะ ขามา กำลังกินข้าวแซ่บพี่น้อง ลูกค้ามาซื้อลาบหมูพอดี ขายลาบหมูก่อน 60 บาทวะ <laughs> เอา ต่อบัดทีนี้ โอ้ย อันขาดตอนมันคือสิแซ่บบ่ ว่าแต่เฮาเฮ็ดแซ่บนะ แซ่บคือเก่า ส้มตำแซ่บครับ ปิ้งซี้นก็แซ่บ ปลาหมึกปิ้งก็แซ่บ แต่มีแต่แนวแซ่บๆ
พี่เบียร์ค่ะ
ว่าไงจ๊ะ ว่าไง
ไลฟ์สด
หยิบได้เลยจ้า ส้มตำ <laughs> ส้มตำหน่อไม้ต้ม
เบียร์ลาบหมูเอาไหนเยอะ
ของยายเหรอ
ส้มตำของแม่นะ รู้ติดตามได้
ตำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ความมาสั่งของ ขายของแล้ว ซอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านเลยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> คลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ ผู้ใดถืกหวยอ่านคอมเมนต์ใต้อันคลิปข่อยนะ ผู้ใดดวงดีนะ